วันนี้มากินข้าวปุ้นครับ อันนั้นฝั่งไทยนะ ฝั่งไทย นี่ ข้าวปุ้นแจ่วขิงเป็นตูบอย่างเงี้ยเหรออันนี้เหรอ อ๋อโอ้บรรยากาศได้ นี่เป็นไก่นะครับย่างโอ้โหในตอนเช้าแล้วก็ปลาครับหอมมากครับ ก็จะอยู่ตรงริมฝั่งโขงเลยนี่นั่นฝั่งไทยนะครับ ร้านอะไรวะ อ่านไม่ออก <laughs> เอาโอเคไปดู เงินในครัว กำลังวุ่นเลย แล้วมีหลายร้านนะครับต่อกันนะครับว่าไม่ใช่มีร้านเดียวนะครับ เป็นข้าวปุ้นแจ่วขิงนะครับไอ้ขิงกำลังปอกอยู่เลย นี่ อันนี้ก็เครื่อง ตำ ทั้งหลาย ก็
ชุดใหญ่ชุดน้อย
ก็มีลวก
เมนู
ชิ้นลวกเนื้อ
อันนี้คือเมนูนะครับ ยังไงนะ
ต้องการอะไรก็ติ๊กดู
มีชุดใหญ่ชุดน้อย
ใหญ่ใช่ไหม
จัดมาดิ
ลวกจิ้ม
4 คน
ลวกชิ้น
แล้วก็อะไรนะคะ
ยอก็คืออันเนี่ย
ยำ อันนี้
หมูยอ
ลวก
หมูยอใช่
เอ้ยไม่ใช่หยอ
ไม่ใช่เหรอ
ก็คืออันอะไรวะ
อันนี้ไก่
ปิ้งไก่
อ่ะปิ้งไก่
ปิ้งปลาปิ้งปลา
30 กีบอย่างเงี้ยประมาณของเครื่องในวัว
เอาปิ้งปลาเอาปิ้งปลาหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ่า
อันนี้คือปิ้งปลาหรือเปล่าคะ
อ๋อ เครื่องใน
ปิ้งปลา
นี่ฮะแล้วก็จะปลูกผักเห็นไหมครับผัก
ปิ้งปลาปิ้งไก่
แคบหมูแล้วก็
นี่
ข้อไก่เหรอ
นี
หัวไก่
่
หัวไก่
หัวไก่ก็คือ
คอไก่
คั่วไก่จะไม่ใช่ข้อไก่
หัวไก่มันเป็นข้าวปุ้นอะที่เขาทำเป็นหัวเป็นหัว
หัวไข่เหรอ
แต่เขาใช้ชื่อว่าหัวไก่เฉยๆแต่เป็นข้าวปุ้นเป็นหัว
อ๋อ
เอาปิ้งปลาหรือปิ้งไก่อะคะ
ลอง เอามาเอาไก่ดีกว่านะ
เอาไก่เนาะ
ไก่ไก่ปิ้งไก่
ปลาก็ได้นะเอาปลามาเลยเอาปลามาได้
เอาไก่อย่างเดียวก่อน เอาข้าวปุ้นชุด
อันนี้เป็นส้มตำฟรีนะครับฟรีนะตำฟรีนะ เขาจะขายข้าวปุ้นแจ่วขิงครับแต่ว่าเขา ตำนี่ฟรีนะครับแต่ต้องตำเองนะครับ
ครับ
พี่ก๊อฟน้ำดื่มงั้นก็สามไหม
นี่กับน้ำดื่มมาเลย ไม่น้ำดื่มก็มาเป็นขวดไหม
นี่คือผัก
อ้าวเป็นขวดเหรอ
ถั่วเขียว
โอ้ไม่รู้
อ่าใช่แล้ว
และแล้ว
ก็ไม่รอด
<laughs> สดชื่น ลม
คือเสีย
น้ำดื่มหัวเสือไม่ใช่หัวเสียนะ และนี่ก็คือเบียร์ลาว เบียร์ที่ทำให้ทุกคนในลาวเมากันเมื่อคืนนะนี่
มาแล้วปลา
<laughs> นี่ฮะเส้นสวยมากโอ้ปลา
มาแล้ว
นี่คือปลานิล นี่คือปลานิล เอาวาง
จุ๊กจิ๊กบอกว่าจุ๊กจิ๊ก ยังไงนะปลาห้ามหันหัวมา
นี่ สดชื่นลื่นลม นี่คนลาวนะครับก็จะเทให้เจ้าที่นิดนึงก่อน
อุ้ยไม่เคยเลย จะได้เจ้าที่
เจ้าที่ที่นี่ก็ happy กันไปนะครับ ที่สาธิตวิธีกินหน่อยนะครับ
ผมก็ไม่รู้
เอา <laughs> คนลาววะเนี่ยอ๋อนี่กานี่คือน้ำอะไร
เนี่ย น้ำที่
น้ำท่อม อ๋อน้ำ เป็นน้ำซุปมันเนาะน้ำทั่วไปเนาะ
ใช่น้ำร้อนเลย
อ๋อน้ำร้อนใส่น้ำร้อนไปนะครับ
ดูเลยดูเลย
ปลาร้า ก็ง่ายๆก็คือปรุงตามชอบอะใช่ไหม
ใช่ใช่ ฮะเผ็ดเผ็ดบอกทำ
ไม่เผ็ดกลาง
เผ็ดน้อย
อันนี้เขาตำส้มตำให้เราเลยนะครับเพราะว่าเราตำไม่เป็นนะครับ
อะไรครับขิง
ขิงเป็น
เป็นน้ำพริกขิงอ่ะ
ต้องใส่เนี่ยน้ำพริกขิงเจียวขิง
ก็ใส่ไปเลยเนาะ อย่างนี้ กลิ่นก็จะประมาณน้ำข้าวมันไก่บ้านเรานะ นี่เริ่มแล้ว
ใส่ไปก่อนท่านชอบเผ็ดก็ใส่มา
ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงชูรส
ก็ต้องชิมเลยนะ
เพิ่มความนัวเนี่ย
โอ้โหนี่มาเป็น โอ้โหนี่ฮะ
นี่ นะ เนี่ยใส่แล้วก็ชิมชิมก่อนถ้ามัน
ชิมก่อนนะ
แกะ โอ้ชัดเจนนี่ใส่ไหม
อุ้ย ใส่นิดนิดนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะฮะ นิดนึง
ใส่เยอะมันจะร่วง
นี่ผงชูรส
กินกินเลย
ว้าย
มาขนาดนี้แล้วไม่กินคนเดียวนี่มันต้องอะไรกันอะไรอ่ะ
อะไรก็อร่อย นี่ฮะเริ่มเป็นแล้ว
เอา
น้ำนี่เป็นน้ำโขงนะครับน้ำโขงกลั่น
ต้องใส่ผงชูรสให้มันนัวๆเอา
เอาช้อนนี้ไปตัก
อย่าไปยั้งลูก
อย่าไปยังใส่ไปเลย
จัดเลย
เขากินกันเป็น
เอาช้อนตักไปเลยก็ได้
ช้อนตักเลย
เพราะอันเนี้ย
เออตักเลยตักเลย
ตักเลยเขาอย่างนี้แหละที่นี่ลาวสไตล์
ตักเลยใส่อีกนิดเดียวเอง
จัด
พอแล้ว
ไปนิดเดียวเกิน ปอนโชว์หน่อย2 ช้อนชา
มา
พอแล้วพอแล้วพี่หัวล้านเนี่ย
ไม่บัวล้าน
โอ้ยไม่ล้านไม่เกี่ยวกัน
นี่มา
มันเป็นแค่ข่าวลือ
มันต้องแบบนี้
ดูคนลาวว่าผมดกดำทุกคนแทบไม่มีใครหัวล้านเลยนะ นี่ต้องอย่างนี้
คนไทยหลอกไหม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่มาทำให้กินมา
นี่ต้องใส่เยอะไหมคะเนี่ย
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ครับถ้าเผ็ด เราชิมก่อน
นี่
มันจะไม่เผ็ด
ที่นี่มันจะไม่ค่อยมีพิธีรีตองไม่ค่อยมีการตวงวัดอะไรสักอย่างคือแบบจัดเลย
ตอนนี้
ไม่เหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่เหมือนเอามันเป็นสูตรของทางร้าน
อืม
นี่ฮะนี่ปรุงเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ฮะหน้าตา
อ่า
สุดยอดนี่
เส้นใหม่
เส้นใหม่ๆเนาะเส้นจะเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ผงชูรสห้ามขาดถ้า มันต้องนัวที่สุดเท่าที่จะนัวได้นะครับ ไอ้เรื่องรักษาก็มีประกันก็ไม่เป็นไร <laughs> นี่ก็นั่งกินกัน แบบบรรยากาศชิลๆที่สุดนี่ดูสีสัน
ๆตำบักหุ่ง
มันดูเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
กินไปเลยครับ นี่คือเมนูเด็ดของทุกๆร้านในย่านอะไรนะแถวนี้เขาเรียกอะไร
อ่า
บ้านอะไร
บ้านห้อม
อ๋อนี่บ้านพร้อม
บ้านห้อม
บ้านห้อม
หอ
บ้านฮอม
ห้อม
เนี่ยแถววัดหนองคำแสน อันนี้จะเป็นไก่ย่างกับปลาร้านะเนี่ย ใช่ไหมน่าจะใช่หรือมั้ง
ใช่ครับ
ทาปลาร้านะครับ เด็ดมากครับ สุดยอด อร่อยอ่ะ
ต้มยำเผ็ดใช่ไหมกินได้
และเราก็จะมาวัดพญานาคแห่งประเทศลาว <laughs> ไปกัน วัดหนองคำแสน ทางเข้าก็ร่มรื่นครับ โอ้โห นี่ไง นี่ไง มันมีบ่อพญานาคด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูในบ่อกันว่ายังอยู่ไหม โอ้เชิงตะกอนนี่เผากันแบบเฮฟวี่เมทัล นี่
เตาเผาศพ
และก็มาในรอบที่สองนะครับ วัดหนองคำแสนนะครับ มีพระภูมิเจ้าที่อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีศาลา นี่ แล้วจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่คือ พญานาคของประเทศลาวนะครับที่น่าจะดังที่สุดของประเทศลาวเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกับ คำชะโนดนะ นี่ก็ขายดอกไม้ทั่วไป
สบายดี
นี่ขายดอกไม้นะครับขอพรพญานาคทางนี้เลย นี่ก็มีกรวดน้ำนะครับ คนลาวน่ารักครับที่นี่คือแบบเขาทำบุญจริงจังนะ
อนุโมทนาสาธุแล้วพ่อออกพ่อแม่ออก บุญตาโมทนาปัจจัย ร่วมสร้าง100,000 กีบสาธุอนุโมทนาสาธุกันต่อมา สาราสายนางบอกหลาไม่ออกไม่วันมาจากบ้านบ้านเท้าตุงแขวงบ่อแก้ว บ่ได้ครอบครัวโมทนาปัจจัยร่วมสร้าง200,000 กีบสาธุ อนุโมทนาสาธุกับทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา อาจารย์ขอให้ลูกและเจริญเป็นบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเป็นสิริมงคลเด้อ
เขามีคาถาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ลอดท้องพญานาค ให้ลอดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปลอดแล้วกัน ลอดแล้วครับ นี่ แล้วก็ออกมาฝั่งนี้ครับ นี่ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำนะครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำทางเชื่อมต่อ กับ สระคำชะโนดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ เขาเชื่อกันว่ามันจะต่อกันก็เป็นบึงเนาะ เป็นสระน้ำใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เป็นบึงแหละ คล้ายๆคำชะโนดนั่นแหละ วัดสะอาดสะอ้านมากนะครับ แล้วก็มีนี่ตีฆ้องใหญ่ๆนะครับ มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลย
ต่อมาสาขาสายทางของทองหล่อสายธงไปออกทาง
ตรงนี้จะเป็นเรือเก่าเนาะเป็นเรือเก่า
ว่าอาจเรื่องแรกเรื่องหาสิ่งร่วมร่วมตั้งใจ
นั่นแหละ
ร่วมสร้าง
วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็พามาเที่ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ
สำหรับเรา
พามากินข้าว
โบราณ
ช่องผมเนี่ยไม่ได้แบบ อะไรมากมายคือเน้นแบบเรียวๆดิบๆ
ที่แปลก
เก็บคลิปเอาไว้ดูตอนแก่ๆแล้วกัน <laughs> แค่นั้น